นะครับมีใครมีใครยังไม่ได้ไหมครับทางข้างหลังมีใครยังไม่ได้ไหม
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็
หวยเลยออกสามสองให้ในวันนี้
ที่มาที่
ใช่ที่ผมบอกไงสามสองใบ
ครับซึ่งก็เป็นวงเสวนาที่ก่อนหน้านี้ก็คุณหมอคุณหมอเดินทางมาล่วงหน้าก่อนแล้วก็ได้ทักทายพูดคุยกับพี่น้องนะครับในการเชิญชวนให้ไปเลือกตั้งนะครับให้เลือกเบอร์สามนะครับ แล้วก็คุณธนาธรก็มาเสริมแล้วก็ช่วงท้ายเนาะคุณธนาธรก็ตามหมายจะพบกับพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการในวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับแต่ว่าคุณธนาธรนั้นก็ มาล่วงหน้าก่อนเนาะฉะนั้นพอมาล่วงหน้าก็เลยมีการเชิญคุณธนาธรนั้นมามาร่วมลงพื้นที่ ก็หมายที่วางกันเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็ลงกันสองจุดนั่นก็คือโครงการผู้สูงอายุแล้วก็
มาพร พัฒนาการศึกษาให้เด็กรุ่นใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
พรนะคะ ขอบคุณค่ะ พร ไวไว ไปฉันถ่ายแล้วฉันถ่ายแล้ว
วันนี้ก็เบา
ถ่ายใหม่ที่เมื่อกี้เนี่ย
ติ๊บบนแม็กซี่
ฝากด้วยนะครับพวกเราจะตั้งใจทำช่วยพวกเราประชาชนด้วยนะ
ไม่ได้เป็นวัน
เอาเชิญมาเลย เอามามามาได้ได้เลยอยู่ด้วยกันได้เลย เอาเชิญเลยครับ
ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตรงนี้ครับเข้าตรงนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วบางกล้องตัวเราเล็กอยู่ด้วย นี่ไงพี่มาลงต่อไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางนี้มา
บอกบอกครับ
มามา
เดี๋ยวทางนู้น
ไปต่อตรงนู้นไปต่อตรงนู้น
ได้
จะหมดแล้วรอที่ทาง
มาสักครั้งนะคะ ไม่ใช่พี่ตา
หมดแล้วนี่ หมดแล้วเข้าไปเลย
จะถ่ายรูป
ขอบคุณนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เอา
เขาแถวไหน
อ๋ออีกสองคน
ตอนฟังไม่เยอะทำไมตอนถ่ายรูปเยอะ
อ๋ออยู่รอบนอกไง
ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับจะตั้งใจทำครับ
อีกครั้งแล้วเนี่ยเราอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายอีกทีนะคะพอดี
ได้ครับ มาไปยืนตรงกลางดีกว่า
กล้องกล้องครับกล้องกันไหน
พอดีเมื่อกี้ไม่ติด
หนูหมดแล้วมา อ้าว อีกสองคนอีกสองคน อีกสองคน นานมาที
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดยัง
เดี๋ยวดูตรงนี้ตรงนี้หมดก็หมด
ไอเราไอเราไม่ถ่าย
เจอเรื่อย เจอเรื่อย
เออเราเจอบ่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาเชิญครับเชิญ
อีกคนหนึ่ง
คนเดียวละ
อ๋อพี่พี่เจครับ
หมดแล้วนะมาลูกมา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับหมดแล้ว
หมดแล้ว
เชิญครับ
ขอสักลูก ฮะเขาจะถ่ายแม่ลูกของเขา อ่ะไป
ครับ ครับเชิญครับ
เอ้า ไม่เป็นไร เรารออยู่นี่เนี่ย
เราอยู่นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวยังไม่กลับ
เดี๋ยวรอแป๊บให้เขาหมดก่อนให้เขาหมด ไม่เป็นไรนี่เจอบ่อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่น้ำไม่ต้องก็ได้คุณเก๊ก เอาต้องถ่ายด้วยเหรอ
ขอบคุณครับ
เอายังไม่เห็นพี่นายอีกเหรอ โอเค
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ค่ะ
ฝากพวกเราเบอร์สามทั้งสองใบนะ
ฝากด้วยนะครับพี่ฝากด้วยนะฝากด้วยนะทุกคน
เคหะบางพลี ใช่เคยเคยไปไหมครับฝั่งนี้บางเสาธง
เดี๋ยวค่อยขายของขายก็ช่างมัน เร็วเร็ว เร็วคุณธนาธรเร็ว
พี่จอยค่อยๆเดินเดี๋ยว
เดี๋ยวของขายก็ช่างมันก่อน
เดี๋ยววิ่งไปพระประแดง
ย้อนแสงมากเลย
เอาทีละเลิกไอ้ไอ้ไอ้อัพถ่ายไว้ไว้ไว้เนี่ย เอาทูบเทียนพร้อมไหมวะ
ได้ได้ไม่ใช่วิญญาณได้
ปักธงปักทูบเลย
โอเคนะตามนั้น ตัวจริงเอาลองอีกแล้วสิถ้าเขาตบกลับมาก็ใช่
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงสิบหกนาฬิกานะครับก็เป็นการแสดงวิสัยทัศน์กันเนาะ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับแล้วก็
เริ่มวันที่เก้ากันนะคะห้าโมงเย็นขึ้นรถนะ
มีรถเหมาไปไหม ไปฟรีนะ
อาคารห้าสิบปี
แอปเนี่ยแล้วคุณนึกมึงคุณนึกว่ามึงพูดเล่นนะนั่นแหละ เอาหานะ ว่าเอารถใหญ่มา เป็นโลนรวนร่วมเลย
ห้าโมงเย็นนะคะห้าโมงเย็นออกมาคอยรถกันนะคะ
แม่ไปไหนคะ
ไปที่สุวรรณภูมิค่ะ
มีอะไรอ่ะ
ก็ของคุณก็ไป
อ๋อ
ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นดิ ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนะ
เออวันที่
เห็นไหมเราผิดแล้วเนี่ยเราบอก
วันอาทิตย์ห้าโมงเย็นนะ อย่าลืมนะ
ขอบคุณนะครับ
วันอาทิตย์ห้าโมงเย็นนะคะอย่าลืมนะ
ใครบ่ได้เปิดบ่ได้
บ่ได้ ก็มาปลาใส แล้วเครื่องเสียงเจ้าตัวมาด้วย
มันมันมันอันนี้บ่ได้
แต่เจ้าตัวไม่ได้มา
ยายจอยถ่ายยัง ยายจอย
ฝากพวกเราด้วยนะ ขอช่วยพวกเราประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ขอบคุณมากมา ได้กล้องไหนกล้องไหน
กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหนก่อนเอาเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่แน่นี่แน่เนี่ย กล้องไหนก็เอา ให้หนูถ่ายด้วยมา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  อยากถ่าย
ขอบคุณนะครับทุกท่านนะ
เอาก้อนเร็วๆก้อน
เนี่ยคุณหมอลูกกบมันนะนะอายุมันครบ
เอาก้อนเร็วๆ เอฟ ซี
ได้ครับ
ขออนุญาต นะครับจัดการลูกไป
แต่เดี๋ยวยังมาทันเวลา
ได้ได้แผ่นพับยัง ยังนะเดี๋ยวพี่กิ้งให้
สู้ๆนะขอบคุณครับ นะสู้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณผู้ชมทุกคนเลยนะขอบคุณมากครับก็ฝากด้วย
ธนาธรอย่าห่วงป้าพรนะไอ้อย่าอย่าลืมป้าพรนะ
อะไร
ลืมป้าพรไม่ได้นะหมอเอ็กซ์ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับสัญญาจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงถ้าชนะเนี่ยโหจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลย
น้องเพชรด้วย ส่งให้น้องหน่อย
จะผลักดันโครงการที่เป็นประโยชน์ประชาชนให้เต็มที่เลยนะ
เดี๋ยวส่งให้น้องก็มาแล้วนะในบ้านเตี้ย
นะ นะ
ล่ำลาพี่น้องกัน
นะแล้วบอกทุกคนเชิญชวนมาเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นการ เชิญชวนพี่น้องได้ใจเนาะแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่พี่น้องจะต้องสนใจก็คือ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ ดีใจมากๆยังไงเบอร์สามทั้งสองใบนะ
ค่ะ
เจ็ดปีแล้วเนาะ ไม่เป็นไรดูถ่ายนะ
ตัดสิทธิ์ยายก็มันใจหาย
โอ้ยขอบคุณมากพวกเราไม่ถอย
ก็คนเขาอยากดูคุณเอก
พวกเราไม่ถอยนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณเอกจะไปแล้วนะทุกคนนี่มาส่งนะ แกก็บอกไม่เป็นไรจะให้ถ่ายคนจะดู
เรานะเราก็ แล้วก็นิชาอีกหลานสาวเขาก็เขาก็ติดตามรุ่นตั้งแต่รุ่นคุณธนาธรแล้วจนมันติดตาพิธาก็ถูก
อ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดพิธามาพระประแดง
เหรอ ไปพระประแดงเหรอ
เคยเห็นไหมเนี่ยเคยเห็นไหมคนเนี้ย
เห็น ไปพระประแดงไปพระประแดงเหรอ
ออกข่าวแบบ อืม เนี่ย แบบไปชูรูปชูอะไรพิธาตลอดคนที่ใส่หน้ากากพิธานี่แหละ
เราไม่เคยเห็นเพิ่งจะเห็นธนาธรตอนนี้นะเพิ่งจะเห็นท่าน
นะ ถ่ายรูปยัง
ฮะ
ถ่ายรูปยัง
ถ่ายคู่แล้ว จริงๆเพิ่งจะเห็นเขาวันนี้นะ
ไม่เคยเห็นเหรอ
ก็เห็นแต่ในโทรทัศน์อะไรที่เขาเล่นการเมืองอะไรเห็น
อ่า
แล้วแม่เขามาวัดสำแดงมาแจกเงินนะแม่ท่านธนาธร
อ๋อมาช่วยมาช่วยโควิดป่ะ
นานแล้ว โควิดโควิดมาแจกคนละพันบาท
อันนั้นไม่ได้แจกค่ะมาช่วยค่ะช่วยประชาชน
เออเขามาช่วยช่วยอ่ะ
มาแจกมาช่วย
เขาไม่ได้แจกตอนนั้นเขามาช่วยประชาชนเรื่องโควิด
เขามาช่วย
มีใครทำมั้งอะไม่มี อ๋อที่เขามาช่วยโควิดตอนนู้นไงคุณแม่ธนาธรนะ
ใช่ใช่
เขามาช่วยตรงหลังสำแดงไง
เออ
เล่น
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ